นวัตกรรมการเสริมสร้างความปลอดภัยเป็นเลิศ The Best Safety Practice โรงเรียนบ้านโคกยาง ชื่อนวัตกรรมพ้นภัยโมเดล ความสำคัญของผลงาน นวัตกรรมการเสริมสร้างความปลอดภัยเป็นเลิศ นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ มุ่งเน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม และบริหารการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมุ่งเน้นพัฒนาระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา จากภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบ รวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อสุขภาวะที่ดี สามารถปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่ และอุบัติซ้ำ ส่งเสริมความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับสังคม เพื่อคุ้มครองความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้การป้องกันดูแลช่วยเหลือหรือเยียวยา และแก้ไขปัญหา มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบ สามารถแก้ไขปัญหา และบริหารจัดการความเสี่ยงได้อย่างยั่งยืน จากสถานการณ์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ได้ส่งผลกระทบต่อเด็กและเยาวชนในสถานศึกษา ซึ่งสถานศึกษาบางแห่งพบปัญหามาก แต่บางแห่งก็พบปัญหาเพียงเล็กน้อย ดังนั้นโรงเรียนบ้านโคกยาง ได้เล็งเห็นความสำคัญในการจัดระบบความปลอดภัย ที่ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพผู้เรียน และการมีชีวิตที่ได้รับการปกป้องคุ้มครองให้มีความปลอดภัย และเป็นไปตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้ทำนวัตกรรมดำเนินงานเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ชื่อว่าพ้นภัยโมเดล จุดประสงค์ของนวัตกรรมการเสริมสร้างความปลอดภัยเป็นเลิศ หนึ่ง เพื่อให้มีรูปแบบแนวทางการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษาด้านอุบัติเหตุ ด้านอุบัติภัย และด้านปัญหาทางสังคม โดยอาศัยแนวคิดเชิงสร้างสรรค์ภายใต้หลักการกระจายอำนาจ การมีส่วนร่วม และยึดประโยชน์สูงสุดของนักเรียนเป็นสำคัญ สอง เพื่อสร้างความเข้มแข็งระบบการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษาให้มีความพร้อม สามารถป้องกันและแก้ไขสถานการณ์ปัญหาของนักเรียน ทางด้านอุบัติเหตุ อุบัติภัย และปัญหาทางสังคมที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ สาม เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการปกป้องและคุ้มครองความปลอดภัยทางด้านร่างกายและจิตใจ โดยนักเรียนจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข สี่ เพื่อสร้างความตระหนักในการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยการให้ความรู้ความเข้าใจแก่ผู้ที่รับผิดชอบ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา เป้าหมายของนวัตกรรมการเสริมสร้างความปลอดภัยเป็นเลิศ หนึ่ง นักเรียนทุกคนในโรงเรียนบ้านโคกยาง ได้รับการคุ้มครองดูแลความปลอดภัย สอง ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองของนักเรียน มีแนวทางในการป้องกันและรักษาความปลอดภัย สาม เครือข่ายหน่วยงานภาครัฐและเอกชน มีส่วนร่วมในการดูแลความปลอดภัยให้แก่นักเรียน นวัตกรรมการเสริมสร้างความปลอดภัย การออกแบบนวัตกรรม พ้นภัยโมเดล P Plan มีการวางแผน H Human แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ O Observe สังเกตเฝ้าระวัง N Negotiate เจรจา ต่อรอง P Presentation นำเสนอข้อมูล A Assessment ประเมินผล I Improvement ปรับปรุง แก้ไขพัฒนา กระบวนการการดำเนินงานตามแบบนวัตกรรม นวัตกรรมพ้นภัยโมเดล P Plan การวางแผน โรงเรียนบ้านโคกยาง มีการประชุมวางแผนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ศึกษาสภาพทั่วไปของสถานศึกษา ชุมชน ความเข้มแข็งของเครือข่าย เพื่อวิเคราะห์ความเสี่ยงจากการเกิดอุบัติเหตุ อุบัติภัย และภัยจากสภาพแวดล้อมทางสังคม สอง กำหนดมาตรการหลักเพื่อป้องกันและแก้ไข สาม กำหนดมาตรการเสริมให้เหมาะสมกับความเชื่อ วัฒนธรรม และประเพณีของท้องถิ่น สี่ กำหนดกิจกรรมสนับสนุนมาตรการหลักและมาตรการเสริม ห้า กำหนดเวลาและผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน และสามารถปฏิบัติได้ H Human แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ โรงเรียนบ้านโคกยาง มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการดำเนินงานที่ชัดเจน หนึ่ง แต่งตั้งคณะทำงาน และประชุมมอบหมายงานคณะทำงาน เพื่อให้ความรู้แก่บุคลากร ครู และนักเรียน ให้มีความรู้เกี่ยวกับภัย สี่ กลุ่มภัย และแนวทางการดำเนินงานโดยใช้หลัก สาม ป สอง คณะทำงานจัดทำแผนการดำเนินงานความปลอดภัยของสถานศึกษา สาม ประชาสัมพันธ์กิจกรรมผ่านช่องทาง การติดต่อสื่อสาร และช่องทางต่างๆ เช่น การประชุมผู้ปกครอง แผ่นพับ เว็บไซต์โรงเรียน ไลน์กลุ่ม เฟซบุ๊ก สี่ สร้างความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งสถานศึกษา หน่วยงานภายนอก ห้า คณะครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เข้ารับการอบรมเกี่ยวกับการดำเนินงานความปลอดภัยของสถานศึกษา หก ครูและบุคลากรทางการศึกษา เรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางการดำเนินงานจากคู่มือความปลอดภัยของสถานศึกษา เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการดำเนินงานตามกิจกรรมตามแผนที่กำหนดไว้ O Observe สังเกต เฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านโคกยางมีการจัดทำคู่มือสถานศึกษาปลอดภัย มีมาตรการในการป้องกันภัย เพื่อเฝ้าระวังและรับมือกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น N Negotiate เจรจา ต่อรอง โรงเรียนบ้านโคกยางมีการจัดทำห้องเพื่อนใจ เพื่อรับฟังปัญหา ทีมงานในแต่ละทีมจะลงมือปฏิบัติในการแก้ไขปัญหาและความเสี่ยงที่พบในสถานศึกษาตามหลักสามป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม เพื่อสร้างความมั่นใจและความเชื่อมั่นให้แก่ผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป ในการที่จะได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และเกิดความปลอดภัยอย่างมั่นคง P Presentation นำเสนอข้อมูล ในขั้นตอนนี้เมื่อดำเนินการครบตามระยะที่กำหนดในแผน คณะทำงานนำเสนอผลงานการปฏิบัติงาน ข้อมูล รายละเอียดของการดำเนินงานต่อผู้บริหาร และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพื่อนำผลที่ได้ไปปรับปรุงและพัฒนาต่อไป A Assessment ประเมินผล โรงเรียนบ้านโคกยางมีการนิเทศ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลการดำเนินงาน และสรุปผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง I Improvement ปรับปรุงแก้ไขพัฒนา ผู้บริหารและคณะกรรมการร่วมด้วยดำเนินงานปรับปรุงแก้ไขและดำเนินงานที่ยังไม่สำเร็จและพัฒนาผลการดำเนินงานที่เป็นไปตามเป้าหมาย ให้มีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์สูงสุด และรายงานผลต่อสาธารณชนให้ได้รับทราบผลการดำเนินงาน ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง สถานศึกษามีรูปแบบแนวทางการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษาด้านอุบัติเหตุ ด้านอุบัติภัย และด้านปัญหาทางสังคม โดยอาศัยแนวคิดเชิงสร้างสรรค์ ภายใต้หลักการกระจายอำนาจ การมีส่วนร่วม และการยึดประโยชน์สูงสุดของผู้เรียนเป็นสำคัญ สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษาสามารถป้องกันและแก้ไขสถานการณ์ปัญหาของนักเรียน ทางด้านอุบัติเหตุ อุบัติภัย และปัญหาทางสังคมที่เกิดขึ้นกับนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ สาม นักเรียนทุกคนได้รับการปกป้องและคุ้มครองความปลอดภัยทางด้านร่างกายและจิตใจ โดยนักเรียนจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัย และมีความสุข สี่ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ คุ้มครองดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียนได้